สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับสวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ มาพี่น้องวันนี้อยู่กับหน้างานผานสามนะพี่น้อง ผานสามเตรียมดินไว้ปลูกอ้อยนะครับ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมมีคลิปไถผานสามไว้ปลูกอ้อยครับ อันนี้จะสูบน้ำใส่นะพี่น้อง สูบน้ำใส่แล้วก็ปลูกครับ อันนี้แถวบ้านผมก็จะฮิตกันแบบนี้นะพี่น้อง ไถผานสามแล้วก็สูบน้ำใส่แล้วก็ปลูกนะครับ อันที่ผมพูดว่าหน้าแล้งทำไมปลูกได้ทั้งปีก็แบบนี้แหละพี่น้อง สูบน้ำใส่ครับแล้วก็ปลูกครับ เดี๋ยวมืดก็มาไถนะครับประมาณสัก4 ไร่นี่แหละพี่น้อง 4-5 ไร่นี่แหละ นี่แหละครับ ทำไมหน้าแล้งมีคลิปไถผานสามให้ดูครับ ก็เป็นแบบนี้แหละครับ ไถผานสามแล้วก็สูบน้ำใส่ครับ แล้วก็ปลูกเลยนะครับ ก็เป็นงานรับจ็อบครับเดี๋ยวรอบบ่ายก็จะได้ไปคีบอ้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมืดว่าจะไปคีบอ้อยครับ แต่ว่ารอบเช้าก็มาไถนะครับ มาไถรับจ็อบตอนเช้าครับรอบบ่ายก็จะไปคีบอ้อยครับ ก็คีบกันเป็นตันนะพี่น้องผมเห็น FC ถามเข้ามาหลายท่านครับ คีบกันยังไงครับคีบกันเป็นตันนะครับ โอ้ฝุ่นกระจายครับ เข้าใกล้ไม่ได้นะครับ ฝุ่นครับ ดินก็แห้งๆแข็งๆนะพี่น้อง มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับ โอ้ต้นไม้เยอะนะครับพี่น้องฝั่งนี้ หน้าหนาวนะพี่น้องลมหนาวก็มาแล้วครับ ก็ถ้าเป็นเสียงลมเข้าในกล้องก็ขออภัยไว้นะล่วงหน้าด้วยนะครับ ก็ ลมก็แรงนะครับ เก็บภาพบรรยากาศตอน เช้าๆนะพี่น้อง ตอนเช้าๆพอมีคลิปลงให้พี่น้องได้ดูครับ 6640ครับ โอ้รถซื้อมาได้3 ปียังแน่นเปี้ยทุกจุดนะพี่น้อง ถือว่ายังแน่นเปี้ยครับ อยู่กับเจ้าของเก่าก็โอ้มานานแล้วนะพี่น้องรถคันนี้ อยู่กับเจ้าของเก่าก็ปลูกอ้อยนะพี่น้อง มาอยู่กับเสี่ยมืดก็ปลูกอ้อยเหมือนเดิมครับ ก็เป็นรถที่ใช้ดีครับบอกต่อนะครับใช้ดีประหยัดน้ำมันครับ6640ครับ เป็นรุ่นยอดฮิตในตำนานเลยนะพี่น้อง ปัจจุบันก็ยังฮิตนะครับรุ่นนี้ครับ Ford 6640ครับ ท่านไหนกำลังมองหาก็แนะนำครับ ให้จัดเลยนะพี่น้อง น่าเล่นนะพี่น้องประหยัดน้ำมันดีครับ รุ่นนี้นะครับรุ่น40เขาว่ามันแรงนะพี่น้อง รุ่น40รุ่น10ก็แรงครับรุ่น40ก็แรงครับ แต่ว่า40นี่ตระกูลนี้ก็ เป็นตระกูลที่ใช้ดีครับประหยัดน้ำมันด้วยครับตระกูล40ครับ ตระกูล40ก็เป็นเครื่อง4สูบครับ4สูบไม่มีเทอร์โบนะพี่น้อง ขนาด90แรงม้าครับ ก็วันนี้ก็มาไกลพอสมควรนะพี่น้อง ออกจากบ้านมาก็ 4-5 โลครับ มาตามถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูครับ สำหรับหน้างานไถ1,300นะ ส่วนใหญ่เขาก็ มีแต่คลิปอ้อยแล้วครับหน้างานนี้ครับส่วนใหญ่ครับเพราะว่า1,300ก็ไถเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็หลงเหลือก็เป็นหน้างานที่ไถแล้วก็ สูบน้ำใส่เพื่อไว้ปลูกอ้อยครับ ก็ สามารถปลูกได้ทั้งปีครับผมเห็นถามเข้ามาอยู่ครับทำไมมีคลิป ไถ1,300ทั้งปีก็ เป็นคลิปที่สูบน้ำใส่ปลูกแบบนี้แหละครับ ก็เห็นสอบถามเข้ามาหลายท่านอยู่ครับ รุ่นตระกูลฟอร์ดนี่ครับ ใช้ดีประหยัดน้ำมันครับ บางท่านก็ถามเข้ามาว่ามีขายไหมผมก็ไม่ได้เป็นนายหน้าขายรถนะครับ ถ้ามี เห็นลงคลิปขายก็ ผ่านมาเจอครับหรือเจ้าของรถบอกขายครับ ก็ถ่ายให้ดูครับ ไม่ได้เป็นนายหน้าขายรถนะพี่น้อง เป็นรถยอดฮิตครับใช้งานดีครับ ประหยัดน้ำมันด้วยครับ โอ้ฝั่งนี้จะย้อนแสงครับฝั่งนี้ ฝุ่นกระจายครับ ต้นไม้นะพี่น้องต้นไม้มันเยอะครับ ก็เลยไถยากครับต้นไม้เยอะครับ ไปดีครับ ก็ขอฝากกดติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ